มีเฉพาะเดือนธันวาคมเท่านั้น เวลาเทปนี้ออกไปทุกคนรอไปกินปีหน้าแล้วกันนะคะ ฉันขิง สวัสดีค่ะ bim กินแหลกกลับมาแล้วนะคะ วันนี้เรายังอยู่กันที่ภูเก็ตค่ะ เราจะพาทุกคนไปกิน ไม่ <laughs> ต้องแบบแม่มา บิมวันนี้นะคะบิมจะพาทุกคนไปตะลุยกินขนมหวานพื้นเมืองเห็นไหม ชุดก็เลยเป็นสีหวานๆเพราะเราจะพาไปกินขนมหวานกันค่ะ ซึ่งอาจจะมีทั้งพื้นเมืองและไม่พื้นเมืองแหละแต่เป็นขนมหวานที่เขาว่าเป็นแบบร้านขนมที่อร่อยในภูเก็ตเราจะไปตะลุยกินกันวันนี้ค่ะ ร้านแรกที่จะไปก็คือภูเก็ตทีคที่ว่าเป็นที่ที่เขาบอกว่าชิบูย่า toast อร่อยโคตรอร่อยแบบอร่อยกว่าร้านดังที่กรุงเทพแล้วแบบจริงหรือเปล่า จริง ๆ หรือเปล่า ขอไปลองสิว่าอร่อยโคตรเดี๋ยวมันขนาดไหนไปพี่ต่อ let's go แล้วก็มาถึงร้านภูเก็ตทีคนะคะ ที่ชาวท้องถิ่นของเราบอกมาว่าแบบชาวท้องถิ่นคือน้องพิงค์ไงนะน้องพิงค์บอกมาว่า ร้านนี้ขนมปังชิบูย่า toast ขนมปัง honey toast อร่อยโคตร เราก็เลยแบบสั่งไปแล้วค่ะเขาบอกมีรส original ที่เป็นทำจากแบบเป็นรสนมฮอกไกโดเราก็บอกโอเคโอเคตัวนั้นแหละที่เขาว่าดังขอชิมหน่อยละกันว่าแบบมันจะขนาดไหนร้านภูเก็ตทีนะคะตั้งอยู่ตรงส่วนของเมืองโอทาวภูเก็ตค่ะที่ถ้าเกิดใครขับรถก็หาที่จอดรถข้างทางแล้วก็ลงมากินได้ค่ะอยู่ตรงหัวมุมเดี๋ยวเราจะแปะแผนที่ไว้ให้ค่ะอยู่ข้างล่าง ขนมปังดี เห็นว่าขนมปังกะโหลกแต่ว่าขนมปังเขาก็ค่อนข้างแบบฉ่ำอยู่ แล้วก็ข้อความอร่อยคืออะไรบ้างเขาใช้ข้างล่างเป็นแบบ caramelize เป็นแบบน้ำตาลทำให้มันเป็นแผ่นน้ำตาลข้างล่างมันจะกรอบๆคือเป็น texture ขนมปังข้างในนิ่มจริงแต่ข้างนอกขอบๆจะกรอบด้วยน้ำตาลไหมและเป็นน้ำตาลที่อมเค็มนึงเป็น salted caramel อร่อยจริงว่ะ มีความแบบกรอบของเกล็ดน้ำตาลข้างนอกอยู่อร่อย ตอนแรกเห็นเป็นขนมปังกะโหลกก็มีความแบบ เอ๊ะ จะแห้งไหมนะปรากฏดีเนื้อฉ่ำขนมปังดี ก็เป็นไอติมนมที่ค่อนข้างอ่ะไม่หวานมากแต่ก็หวานนิดๆก็กลิ่นก็เป็นไอติมนมเลยอะ นมแบบก็นมจืดแต่กลิ่นกลิ่นนมขึ้นเลยจริงๆเป็นกลิ่นนมคล้ายๆของฟาร์มโชคชัยอะกลิ่นนมมันประมาณนั้นฉันกับพี่ต่อชอบตรงจุดเดียวกันเลยคือแบบตัว toast อะฉันชอบ toast ฉันว่าตัวขนมปังก็ทำได้ดีที่แบบพอข้างนอกมันกรอบอะกรอบไม่พอแล้วมันจะมีแบบ texture น้ำตาลที่มันแบบเกาะอยู่ข้างๆอะแล้วตัวน้ำตาลมันจะเป็นแบบกลิ่นหอมคาราเมลมากๆแล้วก็สุดมาสุดท้ายที่หลงเหลืออยู่ในปากมันคือความเค็มกึบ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 ของตัวน้ำตาลกับเกลือเว้ยแต่ว่าตรงนั้นคือดีจุดดีเลยใช่แล้วก็หอมเนยแต่ว่าข้อเสียสำหรับบิ๊มบิ๊มว่าหวานไปหน่อยแต่พี่ต่อบอกพี่ต่อไม่ติดขนมหวานหวานได้ค่ะตามนั้นลองกินดูฉันว่าอร่อยจริงขนมปังก็อร่อยชอบไปกันต่อค่ะ เรามาอยู่กันที่ร้านชาเขียวค่ะร้านรินที่ชาว local กระซิบบอกว่าอร่อยมากให้มากินพอเนี่ยเขาบอกว่ามีพันธุ์ของชาเขียวแล้วก็ความแบบชอบแบบไหนอะไรเงี้ยชอบกลิ่นเยอะหรือว่าชอบความหวานชอบความ creamy ชอบอูมามิอะไรก็เลือกได้เลย และตอนนี้นะคะเราก็มาพักเหนื่อยกันที่ร้านลินน้องพิงชาว local ภูเก็ตแนะนำมาบอกว่าพี่พิมถ้าเกิดชอบกินชาเขียวแนะนำร้านนี้ค่ะว่ามันอร่อยดีกาแฟก็อร่อยชาเขียวก็อร่อยแล้วเพื่อนบิมก็เพิ่งมาลองกินเหมือนกันก็แบบเฮ้ยพี่บิมมันโอเคมันโอเคมากๆเลย you สายชาเขียว you ต้องมาลองมันแบบมีหลายตัวให้เลือกอะไรเงี้ยลองดู กินแล้วนะคะ ชาเขียวก็ใช้ได้นะ ถ้าเข้มร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้จะเหลือสักหกสิบประมาณเนี้ยไม่ค่อยเข้มมากแล้วก็มีกลิ่นนมนม นิดๆหน่อยๆรู้สึกว่าใช้นมสดเพราะมีกลิ่นนมสดอยู่ก็โอเคมีความขมนิดหน่อยอูมามินิดๆค่ะ เราว่าสำหรับสายที่ไม่ชอบกินเข้มกินแบบกลางๆกินได้เรื่อยๆหมดแก้วเพราะเขาให้ปริมาณที่เยอะเราว่าถ้ามันเข้มมากก็คงกินไม่หมดอันนี้เขาให้ปริมาณที่เยอะแล้วก็เข้มกลางๆกินได้เรื่อยๆหมดแก้ว เขาบอกว่าเป็นแบบไอติมลุงดำเป็นไอติมกะทิที่อร่อยมากๆมากแบบมากเพราะใช้กะทิแท้ๆอะไรเงี้ยไม่ผ่านใดๆมาเมื่อกี้ก็เลยคุยกันว่าสั่งรสอะไรดีเพราะมันหนึ่งถ้วยมีสามรสก็เลยสั่งรสกะทิไข่เค็มแล้วก็บีโกหมอยค่ะคือตัวนี้และสั่งสามรสที่คิดว่าเออเหมาะกับสำหรับภูเก็ตแล้วมาลองกินดู อันนี้ภูเก็ตเป็นสายเปย์นะคะบอกว่าเสิร์ฟไอติมมาถ้วยหนึ่งแล้วก็บอกแจกเครื่องแล้วเราจะตักเครื่องอะไรก็ใส่เข้าไปจะกินอะไรก็ใส่เข้าไปก็เลยเป็นภูเก็ตสายเปย์ค่ะ ไอติมมีสามรสค่ะมีกะทิแล้วก็ตัวไข่เค็มแล้วก็ข้าวเหนียวดำกะทิที่ว่าเด็ดขอพี่ชิมหน่อย ถ้าเทียบกับรถเข็นที่บ้านเราอะที่กรุงเทพอะเจ้านี้มันกว่ามันกว่าเลยหอมและมันกว่าต่อที่ไข่เค็ม ทุกคนนึกถึงไข่เค็มไทยยายบอกใช่ปะก็คือเอาก้อนไข่แดงอะ มาแช่เป็นแข็งแล้วก็กินเนี่ยรสชาติเป็นอย่างนั้นจริงๆแล้วแค่เหมือนแบบไข่เค็มไข่แดงอะกลิ่นก็คือไข่เค็มไข่แดงเลยมันออกอมหวานหวานเค็มๆนิดๆหน่อยๆแล้วก็มันๆ texture มันคล้ายๆไข่เค็มจริงๆอะมีความแบบพอลิ้นดุนๆแล้วมันจะมีไม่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 สักๆอยู่ในปาก texture ไข่เค็มแดง แปลกดี ข้าวเหนียวดำอร่อยเคยกินไอติมแท่งๆสิบบาทยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบรสชาติข้าวเหนียวดำอะก็จะเป็นกะทิแบบนั้นแต่ว่าเข้มกว่าแล้วข้าวเหนียวนี่เขาจะเป็นแบบชิ้นๆมากกว่าให้เคี้ยวๆเขาใช้ base เดียวกันคือ base เป็นนัวแบบไอติมกะทิที่ข้นๆมันๆแล้วก็ทำเป็นรสไหนก็ได้ถ้าเกิดเป็นสายไอติมกะทิก็มาลองก็ได้ก็ก็โอเค น้องพิงบอกว่าขอไปแข่งกับทอรี่ไอศครีมค่ะมีอีกเจ้าหนึ่งชื่อว่าทอรี่ที่ดังเหมือนกันต้องไปดูกันว่าเจ้าไหนเด็ดกว่ากันแต่ว่าเจ้านี้ก็จะเป็นไอติมกะทิที่แบบค่อนข้างมันมากๆเลยนะซึ่งชอบนะรู้สึกว่ามันดีอะมันได้อีกเนี่ย ร้านที่คนใน ไอ จี แนะนำมาบอกบิมลองมาตามร้านนี้ดูร้านเขาอร่อยเราก็แบบโอเค อยู่กลางโอทาวด้วยเดินทางง่ายมาค่ะ ไปดูกันว่าอร่อยหรือเปล่า นี่อยู่ที่ร้านจอห์นโดนัทนะคะ แล้วก็สั่งตัวที่เขาว่าดังก็คือตัวตัว Long John Maple Bacon นะคะ ที่น้องที่เป็นพนักงานเนี่ยบอกว่าเอ้ยตัวนี้ขายดี เนื้อขนมปังเขาบอกทำจากเนื้อ brioche ก็จะแบบเนยๆนิดนึง แล้วก็บอกว่าสั่งน้ำด้วยสีน้ำกินคู่กันแบบ pairing คิดว่าอยู่ร้านไฟได้เขาแนะนำจะเป็นตัวซ่าๆหน่อยเช่นตัวเนี้ยเป็น spiced apple cider น้ำแอปเปิลหมักอ่ะมันก็จะมีกลิ่นของความแบบ หมักๆนิดนึงอ่ะ แต่ว่าทางไต้หวันฮิตมาก แล้วก็สายสุขภาพก็รู้จักแหละเพราะว่ากินแล้วมันจะช่วยเรื่องระบบย่อยที่ดี แล้วเขาบอกเขาเป็นแบบ spiced apple cider แล้วก็กินก็จะมีความรู้สึกแบบคล้ายๆรสเผ็ดนิดๆก็รู้สึกว่าก็โอเคใช้ได้ แต่อาจจะหวานไปนิดนึง แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าดีหอมดี ด้วยความที่เป็นเนื้อ brioche เนาะข้างในมันก็มีความขนมปังนิดๆฟูๆแต่ขอชิมก่อนนะ กินแล้วนะคะ เนื้อขนมปังอ่ะพอพูดเป็น brioche เนาะก็จะจินตนาการถึงแบบเนื้อที่ค่อนข้างหนักแล้วก็ butter หนักๆแต่อันเนี้ยก็ไปให้ความรู้สึกเหมือน brioche ที่เบาขึ้นมานิดนึงแล้วก็ก็มันๆนิดนึง แล้วก็ฟูกว่า brioche ปกติ แต่ไม่ได้คิดถึงเนื้อโดนัทหรอกจริงๆอันนี้สารภาพเลย ไม่รู้เขาบอกว่าเป็นเนื้อ brioche หรือเปล่าก็เลยแบบมันไม่ค่อยโดนัทอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ให้เนื้อฟูนุ่มๆแหละ แล้วก็ข้างบนเขา caramelize ด้วยแบบเหมือนซอสเค็มๆนิดนึงอ่ะข้างบนแล้วก็เป็นท็อปปิ้งด้วยตัวเบคอนทอดแห้งก็มีความเค็มๆหวานๆนะออกเป็นแนว snack มากกว่าไม่ใช่แบบแนวของหวาน แต่เบคอนก็โอเค ก็เป็นชิ้นๆนี้หอมๆดี แต่น้องพิงชาวภูเก็ตภูเก็ตเรียนของเรานั้นบอกว่ามีอีกร้านหนึ่งที่ก็อร่อยไม่แพ้กัน ไปดูกันว่าร้านไหน พิงเขาบอกเขาขอส่งร้านนั้นเข้าประกวดค่ะ ด้วยราคาและหลายๆอย่างร้านนั้นถือว่าดีมาก
อยู่ที่ซาวแกลเลอรี่ค่ะ เป็นโรงแรมแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยก็จะมีแบบร้านขนมสองร้าน ซึ่งอร่อยมากก็คือมีร้านโกโด เป็นร้านโดนัทกับโทรี่ไอศครีมสาขาที่สอง
สาวเกอรี่เนี่ยเห็นไหมคะชิโนโปรตุกีสนี่ทำใหม่ค่ะ แต่ว่าอันนี้แบบเก่า น่ารักมากเลย ครั้งหน้าก็คือตรงต้องมีต้องมีคนมาถ่ายรูปกันนะคะ ถือว่าโฆษณาค่ะ น่ารักมากจริงๆอ่ะแถวๆเนี้ยถ่ายรูปกันนะคะ แล้วก็มากินขนมกันด้วยค่ะไปตอนนี้เข้าไปชิมโกโดกันดีกว่า โกโดเนี่ยดังโดนัทแล้วก็พิงบอกว่าตัวที่อร่อยมากๆคือเค้กกล้วยหอมแล้วก็สั่งมาสองอย่างโดนัทสั่งรส salted caramel มาลองด้านบนโรยด้วยพิสตาชิโอ แป้งจะเป็นแบบคล้ายๆอารมณ์ดังกี้แหละแต่ว่ามันมันฉ่ำกว่านิดนึงต้องให้เขาฉ่ำกว่า fluffy เท่ากับตัวไอ้นี่ไหมอ่ะ Krispy Kreme ไหมก็ยังไม่เท่านั้นแต่ว่ามันก็แบบมี texture ให้เคี้ยวมากกว่าขึ้นอยู่คนชอบถ้าคนที่ชอบให้แบบเนื้อมีเนื้อให้เคี้ยวอาจจะชอบนะแล้วว่ามันก็โอเคก็นิ่มๆฟูๆดี แต่ว่าซอสข้างบนเขาทำดีมากก็ทำเป็นแบบรสเค็มๆอมหวานอ่อนๆมากๆเลยคือซอสคาราเมลจริงๆแล้วก็ glazing เขาดีอ่ะ glazing เขาไม่บ้านะทุกคน glazing เขามีความไฮโซ high class ด้วยรสชาติของมันเองไม่ได้คือร้านสวย คาเฟ่ดีน่านั่งมาถ่ายรูปซะ ป้ายยาว่าสวยจริงๆเจอกันอีกทีที่นี่ต้องป๊อปแล้วนะจะไม่มีความว่างๆแล้วนะสวยจริงๆ เค้กกล้วยหอมที่พีทโฆษณาว่าแบบพี่มันต้องโดน รสชาติเหมือนเค้กกล้วยหอมทำเองที่บ้าน ก็เป็นเค้กกล้วยหอมที่ฟูๆพองๆนิ่มๆแหละแล้วก็เนื้อไม่แห้งชอบที่ข้างบนเขาใส่กล้วยสุกอะรู้สึกว่าพอกินแล้วก็มี texture กล้วยข้างบนก็อร่อยดีแต่เหนือสิ่งอื่นใดราคาถูกมากฉันกับพี่ต่อคลิปว่าทำไมราคาถูกขนาดนี้ไม่ราคาดีแล้วก็บรรยากาศดีเพลงก็เพราะดีมากเลยค่ะทุกอย่างเป๊ะ
ชอบเค้กกล้วยหอมค่ะมันนุ่มฟูอ่ะเค้กกล้วยหอมสมัยเด็กๆที่มันไม่ใช่แบบเนื้ออัดแน่นเป็นคัพเค้กอ่ะมันเป็นเหมือนแบบฟูๆแล้วคือความหอมของกล้วยหอมข้างบนที่เขาวางอ่ะมันมันหอมมากเลยอ่ะแต่ถ้าคนไม่ชอบกินกล้วยนี่คือจบนะ
กินกล้วยก็ไม่ต้องสั่ง
ไม่บางคนไม่ชอบกินกล้วยแต่ชอบกินเค้กกล้วยหอมไงแต่อันเนี้ยคือมัน top ด้วยกล้วยหอมเลยไงยังไงคือคุณจะหนีพ้นกลิ่นกล้วยไม่ได้เด็ดขาด
ขอแนะนำสามเมนูที่เราสั่งมาวันนี้ก่อน อันดับแรกคือ Salted Caramel ที่พิงค์บอกว่ามีเฉพาะเดือนธันวาคมเท่านั้น พี่บิ๊มมาต้องสั่ง เวลาเทปนี้ออกไปทุกคนรอไปกินปีหน้าแล้วกันนะคะ ฉันขิง <laughs> แต่จะบอกความอร่อยให้มันของมันให้ฟัง ตัวที่สองยูสุโอเอ๋ว ยูสุอ่ะเธอก็ใช่ไหมเห็นก็ต้องสั่งมีโอเอ๋วก็ต้องสั่ง เพราะมันคู่กันพอดีก็ได้สั่ง และที่สำคัญมีเฉพาะสาขานี้เท่านั้นความ limited edition นี้ สาขานี้คือสาขา Sound Gallery นะคะ เดี๋ยวจะแปะ map ให้ทุกคนสามารถมากินตามได้เพราะร้านน่ารักโคตรและไม่มีคนเลยทุกคนคะมันคือความดีงามแล้วอีกสาขาหนึ่งคือคนต่อคิวเป็นแสนอะสาขานี้คือดีมากสงบสงบเรียบร้อยดีมากดีและสุดท้ายบีโกหมอยที่เป็นตัวอะไรนะข้าวเหนียวดำที่เป็นแบบเพื่อนทุกคนบอกว่าพี่บิมต้องมาตามตัวนี้นี่คือสามสิ่งที่ทุกคนบอกว่าป้ายาฉันมาภูเก็ตต้องตำก็เลยแบบโอเคตำก็ตำมาลองดู กินแล้วนะคะเริ่มจากยูสุก่อนเริ่มก่อนเริ่มจากเปรี้ยวไปยูสุหอมมากแล้วแบบยูสุมาเป็นแผ่นให้ด้วยฉันเดาว่าเขาเอาแจมยูสุใส่เข้าไป แต่ชอบการในเปลือกรู้สึกหอม ไอติมก็คือเปรี้ยวสดชื่นอมหวานกลางๆเราว่าดีเราว่าสดชื่นมากมีความแบบเปรี้ยวความเปรี้ยวมันมีความจี๊ดอยู่ซึ่งนั้นโอเคดีมากเฮ้ยคุณคนนี้น่ารักนะอร่อยอยู่นะ บีกัวหมอยค่ะคือไอติมกะทิแล้วก็กินกับข้าวเหนียวดำข้างล่างแล้วก็ราดด้วยกะทิส่วนข้างๆใช่ไม่ใช่ใช่เขาบอกเป็นไอติมแบบอัญชันด้วยนะ ด้วยความที่เป็นกะทิอัญชันเนาะมันก็จะมีความสีฟ้าๆนิดๆอ่อนๆอ่ะน่ารัก อืมเนื้อเค็มอ่ะกะทิเขาเค็มข้าวเหนียวดีข้าวเหนียวคือเป็นข้าวเหนียวแบบเป็นข้าวเหนียวดำอยู่ในน้ำแล้วข้าวเหนียวก็จะเป็นเม็ดๆกัดแล้วข้างในก็จะมีน้ำแตกๆอยู่ก็อร่อยดีมาอร่อยข้าวเหนียวดำเม็ดโตอย่างพวกนี้ข้าวเขาเม็ดโตดี ไอติมกะทิก็คือไอติมกะทิค่ะ ไม่ค่อยได้แตกต่างเจ้าอื่นมากนักโทษนะคะแต่ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเราว่าลุงดำมันกว่านิดนึงแต่ว่าความมันก็คือใกล้กันมากๆแต่ในสัมผัสด้วยสัมผัสตัวลิ้นอ่ะมันจะเนียนกว่านิดนึงแต่ใดๆก็คือชอบความที่ผสมข้าวเหนียวดำข้างนอกแล้วก็เค็มๆของกะทิราดอยู่รอบๆอร่อยดีค่ะ กลิ่นคาราเมลหอมดีและประเด็นคือเค็มนิดๆและหอมนมเป็นซอสคาราเมลที่กลิ่นคาราเมลหอมแต่ในขณะเดียวกันพอกลิ่นคาราเมลหายไปมันกลิ่นนมแทรกขึ้นมาต่อมันจะเป็นรสแบบนั้นแล้วก็แบบอมเค็มแต่ว่าไม่ขมเลยแต่ว่าตัวนี้เป็นตัวตอบโจทย์ที่แบบไม่ค่อยขมมากแล้วก็หอมดี แต่บิ๊มมาชอบตัวที่มันแบบขมจัดๆอ่ะเป็นโรคประสาทก็เลยคิดว่าอ่ะขอขมอีกนิดนึงก็จะดีแต่ใดๆคือความหอมได้ค่ะหอมดีแล้วประเด็นคือบรรยากาศเลยฉันว่าร้านนี้ดีด้วยบรรยากาศมากเลยอะแล้วแบบตอนนี้เดือนสิบสองกว่าเป็นแบบคริสต์มาสแล้วแต่งร้านได้แบบน่ารักอย่างเงี้ย ควรจะต้องมาตามหรือเปล่าแต่กว่าเทปนี้จะได้ออกทุกคนก็ไม่ทันแล้ว <laughs> ขอโทษในความล่าช้าแต่จะรีบเข็นออกเร็วๆนะคะ นี่ค่ะนี่คืออาโปงชิ้นละสามบาท โดยผสมผสมคือ แป้งข้าวเจ้าไข่กะทิน้ำตาล คือเรื่องเหมือนโอเกียวอะที่ทำมาจากแป้งกะทิมันมันหอมๆมันปังกะทิค่ะ ก็คือในส่วนหนึ่งที่กรอบส่วนหนึ่งที่นิ่มก็แปลกดี feeling คล้ายทองม้วนอ่อนที่แป้งแป้งคล้ายแป้งโรตีกรอบ
แต่ว่าข้างนอกกรอบ
แป้งโตเกียวกรอบเพลินๆอ่ะมันก็บ่นไปหรอกมันหวานหวานนะแต่ว่าก็หมดแล้วนะ
ตั้งแต่ร้อยซื้อเจ็ดอันไม่เจอ
เดี๋ยวซื้อเพิ่มก่อนนะกรอบปาก
เมื่อกี้พูดว่า
หวานอ่ะแต่ว่าอีเศษๆนี่มันก็เคี้ยวมันดีอ่ะ
เพลินๆปะ
เพลินๆอ่ะกรอบปากแล้วอะ มันคือหวานน้อยกว่าแม่สุนีแต่ว่ากลิ่นกะทิก็หอมน้อยกว่าแม่สุนีคือมันมันกะทินะแต่ว่าแม่สุนีมันกว่าส่วนที่เป็นแป้งกรอบมันมากกว่าส่วนที่เป็นแป้งนิ่มแหละแล้วคนชอบถ้าเกิดคนชอบแบบทองม้วนกรอบๆเรียกว่าสิ่งนี้คล้ายแต่แป้งละมุน แต่ส่วนตัวเองชอบความหอมของตัวกะทิของตัวอาโป้งแม่สุนีมากกว่าแต่ว่า texture ชอบร้านนี้มากกว่ากรอบดี อุ้ยพี่ต่อคือขนมครกที่กรอบข้างนอกแต่นิ่มข้างในและไม่มีผักคือวันนี้พี่ปิงบอกเขาบอกว่าอร่อยเพราะว่าพี่ต่อบ่นว่าพี่ต่อชอบกินขนมครกพอขับผ่านพี่บอกเอ้ยเจ้านี้อร่อยเราเลยทำการเปิดกระจกถามเลยว่ามีเหลือไหมคะเพราะร้านมันเหมือนจะปิดแล้วไงลุงบอกกระทงสุดท้ายเราก็เลยได้กระทงสุดท้ายมากินกันค่ะ มันเค็มใช่ไหม
ใช่ มันเค็มกะทิ
พิงไม่บอกก็คือคือไม่รู้ว่าขนมครกมันจะเค็มอ่ะนี่คือขนมครกมันเค็ม
นี่คนภูเก็ตกินขนมครกโรยน้ำตาลปะคะ จุบชุบน้ำตาลใช่ไหมใช่จิ้มจิ้ม
อืมอ๋อนี่ไง อ๋อ
อยากหวานก็
นางก็เลยมีน้ำตาลมาให้
ใช่
ฉันกินแล้วฉันก็ตกใจแบบเอ๊ะแต่พี่บอกขนมคนภูเก็ตต้องกินหวานนี่มันกินแล้วมันไม่หวานมันจืดแล้วมันก็เค็ม ก็ตกใจมันคือเป็นแบบรสชาติแบบกะทิเลยอย่างเดียวอ่ะกะทิเค็มๆก็เลยให้กินอยากหวานกินน้ำตาลแต่ว่าเนื้อข้างในก็คือหนุ่มๆหนับๆไปด้วยแป้งและก็กะทิพิงบอกวิธีกินที่ถูกต้องก็คือเอาฝาเนี่ยเอาตรงเนี้ย แปะลงไปกับน้ำตาลโหดมากฟังแล้วฉันก็กลัว จังซี่นี่คือขนมครกแบบที่ถูกต้องแถบชาวภูเก็ตกินกัน ถ้าชอบหวานมากก็เทไปมากเพราะว่ามันก็แปลกดีนะก็อร่อยดีอะ พี่ต่อบอกว่ามันคือการแบบคือขนมครกที่กรุงเทพแล้วมันจะเทสองรอบรอบแรกเทเพื่อให้แป้งข้าวเจ้ามาสุกขึ้นมาปะแป้งข้าวกับกะทิก็สุกแล้วเขาค่อยราดน้ำอีกรอบอีกรอบหนึ่งตรงกลางเพื่อให้มันเป็น texture แบบ เหลวๆตรงกลางแล้วหวานๆมันๆตรงกลางอะแต่ของที่นี่คือมันราดรอบเดียวจบจบจบเลยแล้วก็ อยากกินหวานก็ไปจิ้มน้ำตาลกินเอาอย่างนั้นอะ และมื้อค่ำของขนมหวานแล้วยังไม่จบค่ะน้องพิงพาเรามากินร้านโรตีสะพานหินซึ่งเขาบอกว่าแบบโรตีก็กินได้แบบตั้งแต่มื้อบ่ายจนมื้อค่ำมื้อดึกกินได้หมดเลยเป็นอาหารกินเล่นเหมือนกันหนึ่งใน appetizer ของชาวภูเก็ต โรตีก็คือโรตี ก็อย่างนั้นจริงๆอ่ะโรตีก็คือโรตีแต่แป้งมันหนึบดีนุ่มๆหนึบๆหอมมากเลยแต่มันอร่อยนะมันอร่อยแบบ simple นะ เออแต่เนื้อมันนุ่มจริงว่ะกรอบข้างนอกกรอบแบบกรอบอ่อนๆไม่กรอบมากกรอบบางๆแล้วก็นุ่มข้างในก็ความดีคือใส่แค่นมข้นหวานไม่ใส่น้ำตาลก็รู้สึกว่าเออชอบกินอะไรแบบนี้ พี่ต่อสั่งโรตีกล้วยซึ่งมันเป็นโรตีใส่ไข่ใส่กล้วยซึ่งปกติไม่กินโรตีใส่ไข่ทุกคนอาจจะรู้จากเชฟตังแล้วไม่กินโรตีใส่ไข่รู้สึกว่ามันเป็นไข่เจียวกินไม่เป็นให้พี่ต่อกิน เมื่อกี้พี่ต่อ แอบป้อนเข้าปากด้วยโรตีกล้วยและใส่ไข่ คือก็รู้สึกว่าไม่กินไข่แล้วก็ไม่ชอบแล้วคือไม่ชอบกินไข่กับนมข้นหวานเนอะบ้างมันมีความแบบ งงในตัวเองอยู่สับสนแต่ว่าใดๆคือเหนือความสับสนคือความแป้งนุ่มของโรตีนุ่มจริงๆยิ่งกินกับกล้วยยิ่งรู้สึกเลยว่าเออแป้งมันนุ่มมากเลยอ่ะมันแค่กรอบข้างนอกแบบบางๆนิดเดียวจริงๆแต่ข้างในคือนุ่มแบบนุ่มฟูๆอ่ะรู้สึกว่าเอออร่อยอร่อยอร่อยพอกินกับกล้วยยิ่งรู้สึกว่าอร่อยดี แล้วก็ถือว่าเป็นการปิดวันอย่างสวยงาม รู้สึกว่าพร้อมจะกลับบ้านไปนอน หลับฝันดีเพื่อลุยต่อในวันพรุ่งนี้เก็บไว้ก่อน เป็นความลับที่ต่อบอกไม่ให้บอกไป อู้อีอู้อีเก็บเป็นความลับไว้นะ เดี๋ยวจะเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ ว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนในภูเก็ตอีกนะค่ะ บ๊ายบายทุกคน เจอกัน week หน้าฝาก subscribe ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้ค่ะ ไปนอนกันละ บ๊ายบาย ที่นี้ทุกคนคุ้นๆกันไหมคะ เป็นที่ที่ น้องโอเอ๋วมานั่งกินโอเอ๋วข้างบนค่ะ <laughs> จริงๆฉันบอกแล้วว่านี่คือตามรอยแปลรัก ฉันพักที่นี่ค่ะ ออนออนโฮเทลน่ารักมากเลย มีความแบบชิโนโปรตุเกสเบาๆน่ารัก ไป let's go พี่ต่อ